จอม มาแม่ โซ่ไหมจอม ยางโซ่เลยยางขาดซะแล้วเนาะ <laughs> โซ่อย่างดี เกิดมาโซ่ตะกุ เกิดมาโซ่ ขึ้น เฮ็ดยางแข่งฝน สุดยอดเลยป่ะ มาใส่
มาตั้งใจ
สุดยอด
มันเบิดมันเบิด
ไม่มันเบิดบ่ แต่เอารถไป คนเรือบ่ของความ อันของเงินเคยตัดหญ้าสิเอาเคยตัดหญ้านี่ พ่อคนบ้านนี่
มันจะของบ่เปิด
เดี๋ยวค่อยเข้าไป เดี๋ยว ได้ปะ สุดยอดเลย